โอ๊ย ข้าปวดท้องจังเลย สงสัยกินของทุกมากเกินไป ปวดท้องสุด ๆ ข้าต้องหาห้องน้ำที่ดีที่สุด และสะอาดที่สุดในโลกมนุษย์
ท่านเป็นใครเหรอคะ
ข้าเป็นเทวดามาตรวจสอบห้องน้ำ
โรงเรียนของพวกเราผ่านไหมคะ
ผ่าน ข้าให้คะแนนเต็มสิบเลย พวกเจ้าดูแลมันอย่างดี พวกเจ้าใช้วิธีการอย่างไร ทำให้ห้องน้ำสะอาดขนาดนี้
ว่าพวกเราใช้หลักการ สาม ซี เอช เอ โมเดลยังไงล่ะท่าน
แล้วหลักการ สาม ซี เอช เอ โมเดลมันคืออะไรล่ะ
มันคือแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้ห้องน้ำน่าใช้ตามนโยบาย โครงการ สุขาดี มีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการโดย
ซี ที่หนึ่ง คลีน ก็คือ สะอาด การรักษาความสะอาดสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลาปราศจากจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
สองคือ Convenient ก็คือสะดวก ซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย สามคือ Comfortable ก็คือสบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย คือ Hygiene ก็คือสุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ เอ คือ Attractive ก็คือความสวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้บริการ
เยี่ยมมากเลย ช่วยกันรักษาความสะอาดแบบนี้ต่อไปนะ
สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านหนองซน สะอาดจนเทวดาต้องลงมาใช้ เฮ้